โอ้สวัสดีครับท่านที่ เจ้าของ ก็เรียกว่ากระทู้ใช่ไหม คำถามข้อสงสัย แล้วใฝ่รู้แล้วมาแชร์กันแล้วก็ไปต่อ นะ หรือจะหักล้างกันก็แล้วแต่จะหักล้างนะครับส่วนลุงไม่เคยมีความคิดที่จะหักล้างใคร ครับไปด้วยกันได้ไหมนะครับคุณหลอดนะฮะ ไวรัสก็คือไวรัสครับ สำหรับลุงคือภาษาครับท่าน ไวรัสไวรอยเนี่ย คือภาษา สำหรับลุงนะครับ ภาษานี่เป็นสิ่งสมมุติ นะ บุคคลสัตว์สิ่งของ หรือว่าสรรพนามเนี่ยที่มนุษย์เรียกขานกันล้วนแต่เรียกกันว่าสิ่งสมมุติทั้งสิ้น นั่นคือ ภาษาแรกที่จะเปิดประเด็นตรงนี้ ครับผม ไวรัสก็คือไวรัสครับไม่ใช่ไซตอนไซตรงไซตอนอะไรหรอกครับ ลุงปัดไปยังทางด้านศาสนาซึ่งเขามีพูดกันนะครับ จะเป็นไซตอนซาตาน มัจจุราชราหูก็พูดกันมากี่พันปีกันแล้วสิ่งนั้น อย่าไปทิ้งสิ่งนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็น ลูกว่าไง มรดกทางวัฒนธรรมของมนุษย์ ที่เป็นเชื้อฉายโยงใยกันมาตั้งแต่เริ่มเป็นมนุษย์ที่รู้จักภาษาไม่รู้จักภาษา มนุษย์ที่อยู่ในกฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมชาติ โดยทำมารู้จักภาษาโดยรู้จักเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนานามาถึงวันนี้ก็พูดกันในปากเต็มคอรู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์โอเคนะนั่นคือรากเหง้าของมันจริงๆนะฮะมาถึงตรงนี้ก็มาถึงบอกว่า ไม่ใช่ใส่ตรงใส่ตอนอะไรหรอกครับ มันก็มองเห็นครับถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ แปลว่าใช้อุปกรณ์ แปลว่ามนุษย์ก็สร้างกล้องจุลทรรศน์ มาดูผ่านจอ ก็แปลว่ารู้เห็นในจอ โอเคไหมครับไม่มีใครเถียงนะครับตรงนั้น ถามว่ากี่คนเห็น เห็นไหมครับ ท่าน หลอดนะฮะ เคยเห็นไหมครับในจอที่ว่าเนี่ย หรือว่าเขาว่ามา เห็นไหม ก็ต้องหยุดตรงนี้ให้ได้ว่าเขาว่ามาศึกษามาอ่านมาฟังมาไม่ว่ากันเพราะว่ามนุษย์มันก็ต้อง มารูปแบบของการสื่อสารผ่านภาษาผ่านอากัปกิริยา ผ่านหลายๆผ่าน ในการที่จะมาถึงตรงนี้เป็นองค์ความรู้นู่นนี่นั่นสารพัด108องค์ความรู้กัน ใช่นะ ทีนี้กลับมาถึงที่บอกว่า ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ ตั้งแต่เริ่มต้นมีคำว่าจุลทรรศน์มาถึงวันนี้มันไปรูปแบบไหนแล้วนะ มันเป็นรูปโอ้โห ถือว่า สุดยอดมากครับ แปลว่ายังย่อขยาย zoom in zoom out ได้อย่าง รุนแรงชัดเจนเข้าไปล่วงรู้จักรวาลแสนกฎจากไอ้โทษเข้าไปรู้เรื่องกาแล็กซี่ก็นั่งอยู่แถวแถวไหนล่ะ ภูเขาตรงไหนเขาจะมีกล้อง นะไอ้จุลทรรศน์ที่ว่าเลยครับ zoom in zoom out มาก็จะไปล่วงรู้ของกาแล็กซี่มาเล่าสู่กันฟัง เห็นไหมครับ แต่เอาแท้จริงก็คือรู้ผ่านอุปกรณ์ รู้ในสิ่งที่ลุงกำลังพูดถึงเวลานี้ถ้าเป็นพระเยซูเจ้า พระเยซูก็จะมีตาเป็นทิพย์ นะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เหวอะไรเลยนะครับเขาจะรู้ของเขาเอง แม้แต่ ลุงบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัด ท่านก็มีหูเป็นทิพย์อ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่เป็นแต่ภาษาที่พรั่งพรูมาจากปาก พระโอษฐ์ของพระองค์นั้นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากมายจนกระทั่งสั่งสอนกันมากี่พันปีแล้วนะฮะตรงนี้ทิ้งไม่ได้ครับท่าน ถ้าคือมนุษย์นะจะทิ้งไม่ได้สืบสานไว้เถอะครับไม่เสียหายแต่ประการใดโอเคนะ เอาเหอะทางด้านพระเยซูส่วนด้านพระพุทธเจ้านี่มีคำสอนนะครับหูทิพตาทิพย์ มีคำสอนชัดๆเลยครับเป็นเรื่องอภิญญาครับท่าน เป็นเรื่องฌานญาณอย่างรู้จึงจะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ไหมลุงก็ออกมารูปแบบของลุงไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นแต่ท่านที่ใช้อุปกรณ์จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ก็ตามที จะเป็นนายแพทย์นางแพทย์นักวิทยาศาสตร์ที่เขาจับตัวมันมา ทำวัคซีนเชื้อตายเชื้อเป็นที่เขาว่ากัน ก็พูดออกมาแล้วครับอาจจะเป็นเชื้อตายเชื้อเป็น มันก็พูดในกรอบของกลุ่มทางด้านวิทยาศาสตร์นะก็มีสมาคมก็มีชมรมก็มีอะไรต่างๆนะ เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเป็นองค์ความรู้ถ่ายทอดกันมาเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกหนึ่งทุกวันนี้ถามว่ามาถึงวันนี้การแพทย์เอาอยู่ไหมครับ เห็นไหมฮะก็การแพทย์ก็พยายามนะครับพยายามจะเอาอยู่พยายามจะเอาก็ทุกคนทุกประเทศก็เป็นที่รู้กันว่าพยายามก็ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านพยายามอย่างนั้น แต่โดยรวมแล้วนะทีนี้มันเล่นงานนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์อยู่หมดใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์ก็ตามที่แพทย์หมองูตายเพราะงูใช่ไม่ใช่ ลองคิดอยู่ในกรอบนี้ลองดูเล่นๆครับท่าน นี่มันจะออกมาเฮ้ยหมองูตายเพราะงูเฮ้ยจริงไม่จริงแต่มันไม่ใช่ตัวท่านหรือตัวผมนั่นเองมันเป็นคนอื่นเขาตามข่าวสารที่ได้ฟังกันมาโอเคนะจบตรงนี้ไว้ก่อน ส่วนวัคซีน mRNA เขาว่าหรือเปล่า ใช่ไหม ลุงไม่ได้ไต่ตามพวกนี้เลยครับให้รู้ไว้ก็ฟังแค่ภาษา ไอ้เจาะลึกมัน M มันคืออะไร R มันคืออะไร N คืออะไร A คืออะไร ก็ภาษามนุษย์เข้ามาได้เรียงนั่นเองโดยความลึกจริงๆนะฮะคำถามคำเดียวคำแรกชีวิตเกิดได้อย่างไรไม่มีใครตอบได้แน่นอนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตขนาดเล็กขนาดใหญ่ใหม่เก่าประการใด ถ้าตอบตรงนั้นไม่ได้ มันก็ตอบ ว่าไวรัส เกิดได้เหมือนกัน แต่เวลามาศึกษาเรียนรู้ก็มาตั้งชื่อไวรัสแต่เป็น RNA DNA ใดๆนั่นคือเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้ของทางด้านกลุ่มการแพทย์หรือว่ากลุ่มวิทยาศาสตร์การแพทย์ไป โอเคนะเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่านั่นคือวิชาชีพ โอเคนะ จะเป็นแบบไฟเซอร์ เป็นเจ้าของบริษัทไหมเนี่ย หรือเป็นต้นตำรับในการที่มาเริ่มต้นว่าไฟเซอร์ไหมทำไมต้องชื่อไฟเซอร์ล่ะเห็นไหมถ้าจะย้อนแย้งเรื่องของภาษา ก็เรื่องของเขาใช่ไม่ใช่ นะเราต่างหากที่คิดไม่ได้คิดไม่เป็นแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เอาเขากลับมาใช้เป็นทดแทนจริงหรือไม่ประการใด นะ ใช่ไหมครับนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์ถ้าไม่มีอุปกรณ์การแพทย์จบข่าว หรือถ้าไม่มีอยู่มียาที่เคมีสร้างขึ้นมาก็จบข่าวเหมือนกันก็ไปต่อไม่ได้ ถามว่ามนุษย์ก่อนหน้านี้ไม่มีแพทย์ไม่มีวิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่มีเคมีถามว่าเขาอยู่กันยังไงนะ ก็ย้อนไปย้อนมาอย่างนี้ครับท่านในการที่จะบูรณาการทางด้านหลักการคิดวิธีคิดในการที่จะไปต่อหรือจะหยุดนิ่งหรือจะยอมรับเชื่อไว้เชื่ออะไรความเชื่อไม่ใช่ความผิดไม่เชื่อก็ไม่ใช่ความผิดเช่นเดียวกันแต่ความเข้าใจอยู่ตรงไหนล่ะ ก็ต้องเข้าหาความเข้าใจเข้าใจในบทบาทของเราแน่นอนทุกคนเรียนรู้ทุกสิ้น ลุงก็เหมือนกันมีหูมีตามี จมูกมีลิ้นมีกายสัมผัสมีอายตนะห้าเหมือนกันก็รับรู้เรียนรู้มาพอๆกันแต่เป็นคนละจุดคนละตำแหน่งคนละวิถีคนละวัยประมาณนั้นหรือไม่ครับเพราะฉะนั้นการรับรู้สิ่งเหล่านี้มันก็ในลักษณะเป็นไม่ได้กับพี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง เราจะไปปฏิเสธสิ่งใดแต่ถ้าให้เลือก ลุงบอกว่าวิทยาศาสตร์เป็นตัวที่ทำลาย <laughs> อ้าว ถ้าให้เลือกนะ วิทยาศาสตร์เป็นตัวที่ทำลายธรรมชาติ ถ้าลุงเลือก นะแล้วใครรับได้กี่คนกี่ท่านก็สุดแท้แต่ตรงนี้เนาะเราไม่ว่ากัน ทีนี้ท่านก็บอกว่า แบบ ไฟเซอร์เซอร์ไฟ เซิร์ฟ ไซเฟอร์ ไฟเซอร์นะครับ เขาว่า ไฟเซอร์นะครับไม่ใช่ไซเฟอร์นะฮะ ท่านพิมพ์ตกมาเปล่าครับ คุณหลอดนะฮะ โอเคไม่เป็นไรอันนี้ไม่ถือสากัน มันผิดมันถูกได้พวกนี้นะครับก็คือการจำลองตัวตนนะจำลองคำว่าจำลองอะไรถ้าไม่ใช่ suppose ก็คือสมมตินั่นเอง วิทยาศาสตร์คือเรียนเรื่องสมมุติอย่าเถียงลุง <laughs> นะ วิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เป็นปีเป็นขุดเข้ากันก็คือเรียนเรื่องสมมุติทั้งหมด อย่าเถียงลุงตรงนี้ลุง77 ปีแล้วเหมือนกัน เชื่อว่าเหลือเกินก็เคยเริ่มเรียนเขียนอ่านมาตามงานถึงแม้จะไม่เท่ากับคนที่เป็นด็อกเตอร์อะไรก็สุด แต่ก็ จับอยู่แค่จุดนี้ก็พอแล้วใช่ไหมวิทยาศาสตร์คือเรียนเรื่องของสิ่งที่เป็นสมมุติก็สมมุติมาว่ากันตลอดเนี่ยใช่ไหมแล้วใครพูดเรื่องปรมัตถ์เนี่ย ก็มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเองพูดเรื่องปรมัตถ์ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสมมุติไม่พอต้องมีปรมัตถ์ด้วยครับท่าน นะเพราะฉะนั้น ศึกษาสองด้านให้มันออกให้มันได้และให้มันเป็นแล้วจะไปต่อได้ชีวิตจะดีขึ้นรวมทั้งการรับรู้เรียนรู้ต่อไปจะดีขึ้นมากกว่านี้อีกเยอะไม่ว่าจะเป็นท่านหรือจะเป็นใครๆก็สุดแท้แต่เนาะลุงก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าท่านก็บอกว่า จำลองตัวมัน แทนแบบเชื้อตายเชื้อตายก็มีคนก็เขาพูดในตลาดสดตลาดแห้งเลยเชื้อตายเชื้อเป็นนั่นนะครับ เนี่ยถ้าเขามองไม่เห็นจะจำลองได้ไงก็มองเห็นผ่านจอไง จับมันมาจากจอมาใส่ปากได้ไหมล่ะทีเนี้ยฮะก็ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมก็ไปจำลองอย่างอื่นเข้ามาก็ผ่านจออีก ใช่ป่ะก็มาบอกว่าเป็นชื่อยานู่นนี่สารพัดก็คือผ่านจอผ่านจอหมดทุกวันเนี่ยเอา นะแล้วก็ออกแบบ cooperate ให้มัน synchronize กัน ระหว่างความคิดใส่จอซ้าย บวกลบคูณหารก็กดปุ่มปุ๊บไปผ่านจอขวาอย่างเงี้ย อะไรทำนองนี้ครับ ในการเรียนรู้ในรูปแบบของทางด้านวิทยาศาสตร์ นะมันไม่เหมือนกับ direction ระหว่างท่านกับผมตรงๆไปตรงมาธรรมชาติมันตรงไปตรงมาเลยไม่ต้องมีอ้อมค้อม ไม่มีย้อนแย้งแบบมาเลยใช่ไหมถ้าเราเข้าใจบทแบบธรรมชาติแล้วมันตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม นะฮะถ้าวิทยาศาสตร์ก็วกซ้ายวกขวานู่นนี่นะก็จับนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นู่นเสร็จแล้วก็ตั้งค่ามันออกมาตั้งสมการขึ้นมาใส่เข้าไปตามบทบาทลีลาทางวิชา คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์รวมก็เป็นปีเป็นคุยสุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์ เรื่องของไวรัสโคโรนาตายเขาตั้งเท่าไหร่ทีนี้มีสถิติไหมครับ เห็นไหมหรือผู้อยู่ในห้องแลบทำเรื่องพวกนี้ตายกี่ชีวิตมีสถิติไหมครับส่วนมากเป็ด เป็ด <laughs> ไม่อยากให้มันออกมาเป็ดของไม่ดีไม่ยอมออกมาหรอกครับของไม่จริงของจริงเนี่ยเป็ด อะไรทำนองนั้นหรือไม่ครับส่วนหนึ่งแล้วก็มากด้วยครับเพื่อไม่ให้เสียภาพพจน์ภาพลักษณ์ก็สร้างต่อไปเลยครับที่นี่ เห็นไหมสร้างความน่าเชื่อถือต่อไปสร้างเท่าไหร่มันก็ไม่จบ จะเสียแซงแกล้งสร้างไปทำไมอะไรกันนักกันนาเนี่ยแนวความคิดของลุง ส่วนคนจะสร้างอะไรต่อก็ชนธรรมดาใส ลุงก็ไม่ใช่ของท่านนั้นลุงก็ไม่ใช่ท่านเหล่านั้นท่านเหล่านั้นก็ไม่ใช่ลุงแต่ทางด้านคุณ หลอดกับลุงเวลานี้ก็มาแชร์กันตรงนี้รับได้ไม่ได้ yes หรือ no โอเคไหมล่ะในรูปแบบอย่างนี้ผมว่ามันไปด้วยกันได้นะครับเราไม่มีหักหานกันเพราะว่าสิ่งที่กำลังพูดเรื่องเขาทั้งหมดเนี่ยมา ใช่ป่ะครับท่าน พูดเรื่องเขาทั้งสิ้นเขาว่าไวรัสก็คือเขาว่าหรือว่าคุณเป็นคนตั้งต้นขึ้นมาว่ากูเป็นโทษ เป็นคนที่ตั้งชื่อขึ้นมาไวรัส เห็นไหมเขาตั้งต้นมาแปลว่าเรากำลังพูดเรื่องของเขาทั้งหมดใช่ไม่ใช่ครับท่าน ใช่นะ เขาคือเขาเราคือเราได้ไหมครับ เอามาใส่กับมาภาคของเราดีกว่าครับเราจะไปได้อย่างง่ายดายและอย่างสะดวกสบายด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าถ้าเขามองไม่เห็นจะจำลองได้ไงก็คือเรื่องของเขาก็แล้วกันเห็นไหมครับ ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรหรอก โลกนี้มันเกิดแค่รวมสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการเนี่ยสุดท้ายก็มาเรื่องของวิวัฒนาการคือสิ่งมีชีวิตลุงก็บอกว่าไวรัสเมื่อกี้เนี่ยมันก็บอกว่าถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีเพียง 1% ที่เป็นชีวิตครับท่านนอกนั้นก็เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ทั้งสิ้นนี่คือภาษาลุงหงอกเป็นเศรษฐศาสตร์คิดว่าคงไม่น่าจะมีใครมาต่อรองอีก <laughs> ถ้าจะมีก็ยินดีนะครับท่านโอเคไหมครับหวังว่าคงจะ get into พร้อมๆกันแปลว่าเข้าใจร่วมกันนะฮะด้วยความยินดีครับคุณหลอดนะครับคุณหลอดขาอะไร คาเซมเหรอ โอเคยินดีด้วยทุกคนทุกท่านที่อยู่ในหน้าจอแต่เดี๋ยวนี้หรือวันต่อไปก็ยินดีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองกด เผื่อแผ่แบ่งปันกันไปเขาเรียกว่าแชร์แล้วก็เจอแต่กันแล้วอย่าให้เป็นแชร์ลูกโซ่กันแล้วกัน นะฮะ โอเคพอใจไหมครับในคำตอบหรือว่ายังมีการติดขัดอะไรก็ยินดีนะครับชัยตอนซาตานราหูมัจจุราชและโคโรนานั่นก็คือกลุ่มเดียวกันนี่ภาษาของลุงก็มีไว้ให้ได้ตั้งข้อสังเกตอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเคนะจบข่าวนะ thank you very big ครับคุณ <laughs> หลายๆท่านทุกท่านทุกท่านกันแล้วกันนะ โอเคนะเอาละก็ด้วยความยินดีทุกคนแหละครับที่เข้าสู่กระบวนการที่กำลังพูดถึงเนี่ยครับ โอเคนะ thank you very big คุณหลอด โอเคนะครับ จบข่าวครับ